สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวในตอนล่าสุด ที่เราจะได้เห็นนะว่าเนื้อเรื่องในตอนย้อนอดีตเนี่ยมันมีทั้งคุมะอิวานคอฟและก็เด็กหญิงคนหนึ่งที่ได้มีการปรากฏตัวออกมา ซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าจินนี่ ซึ่งมันน่าสนใจนะว่าการปรากฏตัวมาของจินนี่เนี่ยเธอนั้นเป็นใครแล้วก็จะมีบทบาทอะไรหลังจากนี้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวละครของจินนี่ เธอนั้นปรากฏตัวมาในฐานะทาสนะฮะพร้อมกับอีวานคอฟที่มาเจอคุมะ ซึ่งทางอีวานคอฟและก็คุมะพวกเขาทั้งคู่รวมถึงดากอนเนี่ยก็ต่างเป็นผู้ก่อตั้งคณะปฏิวัติขึ้นมา มันก็เลยน่าสนใจนะว่าตัวละครของจินนี่ เธอนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับคณะปฏิวัติ หรือว่าเธอนั้นจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของคณะปฏิวัติหรือเปล่า และการที่จินนี่นั้นปรากฏตัวออกมาหนึ่งในเรื่องราวที่ไม่น่าสงสัยเนี่ย นั่นก็คือจินนี่ เธอนั้นจะมีโอกาสที่จะเป็นแม่ของลูฟี่ หรือว่าเป็นแม่ของบอนนี่หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าการที่เธอนั้นปรากฏตัวมาขนาดนี้เนี่ย ยังไงซะจินนี่นี่ก็น่าจะเป็นตัวละครสำคัญ ที่เธอนั้นน่าจะมีบทบาทและก็เรื่องราวหลังจากนี้นะฮะ และที่มันมีประเด็นขึ้นมานะว่าจินนี่เนี่ย เธอนั้นจะเป็นแม่ของบอนนี่หรือว่าลูฟี่หรือเปล่า นั่นก็เพราะว่าการที่เธอนั้นปรากฏตัวออกมา พร้อมกับเหล่าสมาชิกคณะปฏิวัติในวัยเด็ก มันก็น่าสนใจนะว่าตัวละครของจินนี่ เธอน่าอาจจะเจอกับดากอน แล้วก็ให้กำเนิดลูฟี่ขึ้นมาเลยเมื่อทางจินนี่เนี่ยอาจจะอยู่กับคุมะตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็เป็นแม่ของบอนนี่ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวละครจินนี่เนี่ย เธอนั้นปรากฏตัวออกมาและเธอนั้นก็กินไม่หยุดเลยใช่ไหมฮะ และการที่เธอกินเนื้อในตอนล่าสุดเนี่ย มันก็เหมือนทั้งลูฟี่และก็บอนนี่ที่พวกเขาทั้งคู่นั้นชอบกินอะไรแบบนี้เหมือนกัน และนิสัยกินจุแบบนี้ก็ไม่แน่นะว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะได้นิสัยพวกนี้มาจากแม่ของเขาก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองจากการกินอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะเป็นไปได้ทั้งลูฟี่และก็บอนนี่ที่จินนี่เนี่ยอาจจะเป็นแม่ของพวกเขาใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาดูจากเรื่องราวของชื่อที่มันคล้ายคลึงกันเนี่ย ชื่อของลูฟี่และก็จินนี่ มันก็จะพอเข้าเขานะว่าชื่อของพวกเขาเนี่ยก็ดูมีความคล้ายคลึงกันและก็คล้องกันพอสมควร ส่วนทางด้านบอนนี่กับจินนี่ดูเหมือนว่าชื่อของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยจะดูมีความคล้องกันและก็เหมือนกันมากกว่าลูฟี่นะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าจินนี่และก็บอนนี่เนี่ยเป็นชื่อผู้หญิงทั้งคู่ มันก็เลยทำให้ดูเป็นการคล้องจองกันซะมากกว่าในพวกนี้ แต่ว่าถ้าเกิดจินนี่เธอนั้นเป็นแม่ของบอนนี่ขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่ใช่เรื่องราวที่มันแปลกประหลาดอะไรขนาดนั้น เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในการย้อนอดีตเนี่ยมันคือเรื่องราวของคุมะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจินนี่เธอนั้นได้เจอคุมะและจะเป็นแม่ของบอนนี่เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันสมเหตุสมผล และก็ฟังดูเข้าๆเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้ก็จะมีจุดที่มันน่าสงสัยอยู่นะว่า ในเนื้อหาในตอนล่าสุดคุมะเนื้อเรื่องนั้นได้มีการเปิดเผยนะว่าเขาเนี่ยเกิดมาในครอบครัวธรรมดาใช่ไหมฮะ แต่ว่าบอนนี่ก่อนหน้านี้ที่เธอกลายร่างเป็นคนแก่เนี่ยเธอนั้นกลับมีใบหน้าที่เหมือนราชินีคอนนี่ราชินีอาณาจักรซอเบต โดยที่เรื่องราวพวกนี้ก็เหมือนกับว่าจะเป็นการบอกใบ้ว่าการที่คุมะที่เป็นคนธรรมดาเนี่ยได้มีลูกที่มีหน้าตาเหมือนกับราชินีคอนนี่นั่นก็น่าจะหมายความว่าเนื้อเรื่องหลังจากนี้นะฮะคุมะนั้นก็น่าจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงของอาณาจักรซอเบตที่มีหน้าตาเหมือนกับคอนนี่เพราะว่าการที่คุมะนั้นเกิดมาในครอบครัวธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่เขานั้นจะมีลูกที่เหมือนกับราชินีคนก่อนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีความเป็นไปได้นะว่าจินนี่เนี่ยเธอนั้นจะมีเชื้อสายจากอาณาจักรซอเบตที่เป็นเชื้อสายมาจากราชวงศ์อะไรพวกนี้หรือเปล่านะฮะ และก็อีกหนึ่งเรื่องราวนั่นคือบอนนี่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ลูกของจินนี่แต่ว่าเธอน่าอาจจะเป็นลูกหลานราชินีคอนนี่ที่มาแต่งงานกับคุมะหลังจากนี้ก็เป็นได้ เพราะว่ายังไงซะก็ยังมีโอกาสที่จินนี่เนี่ยเธอน่าอาจจะเป็นแม่ของลูฟี่ที่อยู่ในคณะปฏิวัติก่อนหน้านี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าการที่เนื้อหาในปัจจุบันตัวละครของจินนี่เนี่ยไม่ได้มีการปรากฏตัวออกมาและเธอเนี่ยก็หายตัวไปเลยมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่มันน่าสงสัยนะว่าจินนี่เนี่ยจะเป็นตัวละครคณะปฏิวัติที่เธอนั้นจะได้มีการปรากฏตัวออกมาหลังจากนี้แล้วว่าเธอเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครสำคัญแต่ว่าในปัจจุบันนี้เธอน่าอาจจะตายไปแล้วจนทำให้ในตอนนี้ตัวละครของจินนี่เนี่ยไม่ได้มีการปรากฏตัวแล้วก็แสดงตัวออกมานะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นตัวละครของจินนี่เนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่ตัวละครตัวนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นและตัวจุดประกายให้ดากอนอีวานคอฟและก็คุมะก่อตั้งคณะปฏิวัติและก็ทำการต่อสู้กับเผ่ามังกรฟ้าเพราะว่าจินนี่นี่ก็จะเคยเป็นทาสมาก่อนและเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยก็จัดงานรายการไล่ล่าเหล่าประชาชนและก็ทาสใช่ไหมฮะ และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าตัวละครจินนี่เนี่ยอาจจะตายไปแล้วแล้วก็เป็นจุดมุ่งหมายของดากอนหรือแม้กระทั่งหลังจากนี้จินนี่เนี่ยอาจจะเป็นตัวละครสำคัญที่ปรากฏตัวมาและเธอนะฮะก็อาจจะเปิดเผยออกมานะว่าเธอเนี่ยเป็นแม่ของลูฟี่และบอนนี่อะไรพวกนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นมันก็จะพีคมากนะฮะที่จู่ๆอาจารย์โอดาเนี่ยก็ได้เปิดเผยตัวละครแม่ของลูฟี่และบอนนี่ออกมา และนั่นก็เลยทำให้น่าลุ้นนะว่าจินนี่เนี่ยตกลงแล้วเธอนั้นเป็นใครและจะมีบทบาทที่มันเด่นขนาดไหน ยังไงเรื่องราวพวกนี้คงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ